สวัสดีครับ ผมแล็กนะครับ จากช่อง Lake Monopod นะครับ วันนี้ผมมีวิธีที่นำกล้อง Fuji X-A7 เพื่อที่ไปใช้ร่วมงานกับ OBS หรือว่าเอาไป live สดใน Facebook ต่างๆ ได้นะครับ เพียงแค่มีสาย USB เส้นเดียวนะครับ โดยไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกให้เราไปที่เมนูของตัวกล้องนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนมาที่ประแจตัวเมนูตัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นรูปประแจนะครับ ไปที่การตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นให้เรามาที่โหมด USB นะครับสำหรับกล้องใครที่อัพเฟิร์มแวร์มาแล้วนะครับ หรือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะมี USB โหมด USB Webcam นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีโหมดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเฟิร์มแวร์กันก่อนนะครับ มาดูวิธีขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์กันเลยครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ ให้เราพิมพ์ว่าเฟิร์มแวร์ XA7 นะครับ จากนั้นให้เราคลิกเข้าไปได้เลยครับ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เจอให้ดาวน์โหลดนะครับ ให้เราติ๊กไปที่ยอมรับกันก่อนนะครับ จากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำ SD card นะครับ มาเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ลง SD card เพื่อที่นำไปติดตั้งในตัวกล้องนะครับ จากนั้นนะครับนำ SD card ที่เรา Copy ไฟล์มาใส่ที่ตัวกล้องนะครับ เพื่อที่ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับผมสำหรับขั้นตอนการติดตั้งที่ตัวกล้องนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Disk Black ค้างไว้นะครับ แล้วกดเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นเราจะเจอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดโอเคเข้าไปได้เลยครับ ให้เราเลือกเป็น Body นะครับ กดโอเคครับผม แล้วก็กดโอเคที่หนึ่งครับผม มาถึงหน้านี้ก็จะมีคำเตือนห้ามเปิดฝาแบตเตอรี่หรือว่าปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดโอเคเข้าไปได้เลยครับ รอสักครู่ครับ เครื่องกำลังติดตั้งเฟิร์มแวร์ตัวใหม่อยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันดูนะครับว่าจะมีโหมด USB ไหมครับ ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ ลงมาที่รูปตัวประแจแล้วก็ Connection Setting นะครับ โอเคครับ เห็น USB Mode แล้วนะครับ เราก็ไปเลือกเป็น USB Webcam ได้เลยครับผม จากนั้นให้เราเสียบสาย USB ที่ตัว คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กกับตัวกล้องนะครับ
โอเคครับ หลังจากเราเสียบ USB ในตัวกล้องและคอมพิวเตอร์เข้ากันนะครับ ให้เรามา add ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกครับผม ก็ Video Capture Device ครับผม โอเคครับ จากนั้นให้กดตกลง หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น Fuji X-A7 ครับ อันนี้ภาพก็จะมาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วกดตกลงอีกทีนึง ครับผม ทำหน้าจอใหญ่ขึ้นให้เรากด Ctrl F ครับ ลงฉากโอเคครับ ตอนนี้ภาพก็มาเรียบร้อย เดี๋ยวเราทดสอบระบบโฟกัสของกล้อง XA7 ที่ต่อเป็นเว็บแคมใช้งานร่วมกับ OBS นะครับ โอเคครับเร็วใช้ได้เลย นะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้ XA7 เป็นเว็บแคมเพื่อที่จะใช้งานร่วมกับ OBS หรือว่าเอาไปทำการไลฟ์ใน Facebook นะครับ
สำหรับวิธีนี้นะครับไม่สามารถนำเสียงจากตัวกล้องเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นไมค์ที่เป็น USB นะครับ ต่อไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วนำเสียงเข้าไปที่ OBS นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ